สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหลังพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับ วันนี้ก็วัน ศุกร์ที่ 30 ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลให้ลุ้นให้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ ก็หยิบยกมา 5 คู่เหมือนเดิมนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวเซียนบอลไว้พิจารณาครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆในพี่น้องท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ แล้วก็ ยังมีทีเด็ดกลุ่มไลน์ VIP นะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาทครับ ก็แอดไลน์เข้ามาใช้บริการกันได้ครับ สนใจก็แอดไลน์มาครับที่ขึ้น ด้านล่างหน้าจอครับ ไม่มีแอดนะครับ ไม่ต้องใส่แอดนะครับ พิมพ์มาเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาทครับ จะได้รับทีเด็ด VIP วันเต็ง วันสเต็ป3นะครับ ทีเด็ดเจลีกทีเด็ดไชน่านะครับ ก็ วันนี้ฟุตบอลก็ ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ยังมีให้ลุ้นให้เชียร์ ก็หยิบยกมา5คู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่คู่แรกกันเลยนะครับ ก็เป็นคู่ระหว่าง โคเวนทรีนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรดดิ้งนะครับ ก็เป็นฟุตบอล เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลาตี 2ครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ เป็นเรดดิ้งนะครับ ชนะ 2 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 3 ครั้งนะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของโคเวนทรีนะครับ ก็มีเสมอ 1 แพ้ 4 นะครับ นัดล่าสุดก็แพ้กับมิดเดิลสโบไป0-2 ครับ ผลงาน ไม่ดีนะครับ จะหนักไปทางแพ้เสียส่วนใหญ่นะครับสำหรับช่วงหลัง ก็ต่างจากเรดดิ้งนะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดนี้มีชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ นัดล่าสุดก็เอาชนะแบล็กเบิร์นโลเวอร์ไป4-2 ครับ ผลงานก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเรดดิ้งตอนนี้ก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ คู่นี้ทรงบอลเกรดบอลก็ค่อนข้างสูสีนะครับ แต่ฟอร์มเรดดิ้งดีกว่านะครับ ช่วงหลังนี้ฟอร์ม จะเก็บชัยชนะได้ตลอดครับ เกมรุกก็ค่อนข้างจัดจ้านครับ ต่างจากเจ้าบ้านนะครับโคเวนที่นะครับ ที่ผลงาน ช่วงหลังนี้ drop ลงไปนะครับ เกมรับก็มีปัญหาเสียประตูง่ายนะครับ ถึงแม้เกมนี้จะเล่นในบ้าน แต่ดูแล้วโคเวนที่ยังมีปัญหาด้านเกมรับ มาเจอเกมรุกอย่างเรดดิ้งดูแล้วน่าจะเป็นทางฝั่งเรดดิ้งนะครับ ที่บุกมาเฉือนเอาชนะได้นะครับ สกอร์ที่คาดก็ 1-2 นะครับ เป็น โคเวนที่นะครับ ที่เปิดบ้านแพ้กับเรดดิ้งไป1-2คู่นี้ฟันธงเชียร์ทีมเยือนนะครับเรดดิ้ง ไปต่อที่คู่ที่2นะครับก็เป็นฟุตบอลลาลิก้าขออภัยนะครับฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันคิกออฟในเวลา 2:30 นครับ ก็เป็นชาลเก้04นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ มะขาวสตุตการ์ดครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 2:30 นนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับ คู่นี้ผลงาน5นัดหลังสุดที่ พบกันนะครับเป็นชาลเก้นะครับชนะไป3ครั้ง แล้วก็เสมอกัน2ครั้งนะครับแล้วก็ผลงาน5นัดหลังสุดของชาลเก้นะครับก็มีชนะ1เสมอ1แพ้3ครับ นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ไป0-3ครับ ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของสตุตการ์ดครับก็มีชนะ3เสมอ2นัดล่าสุดก็เสมอกับโคโลนไป1-1ครับ ผลงานดีนะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุด ก็ ทำได้ดีนะครับสำหรับสตุตการ์ดส่วนชาลเก้ ก็ ผลงานโดยรวมก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับถึงแม้ ช่วงหลังนี้จะหนักไปทางแพ้นะครับแต่ ฟอร์มโดยรวมก็ทำได้ดีนะครับ ชาลเก้ก็มีผลงานในบ้านนะครับพวกเขามักทำได้ดีนะครับส่วนสตุตการ์ด ฟอร์มก็แจ่มนะครับ แต่เกมนอกบ้านยังมีแผ่วอยู่นะครับเกมรับยังมีปัญหาอยู่ มาเจอชาลเก้ที่เล่นดีในบ้านเกมนี้ก็น่าจะเป็นทางฝั่งชาลเก้นะครับน่าจะเบียดเอาชนะได้ครับคู่นี้โอกาสเสมอก็มีสูงนะครับเนื่องจากเป็นฟุตบอล เกรดเดียวกัน แต่ถ้ามองถึงผู้ชนะ ยังเลือกทางฝั่งที่ชาลเก้นะครับ เล่นในบ้านแล้วก็เกมในบ้านก็น่าจะ กลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งนะครับ สกอร์ที่คาดก็ 2-1 นะครับก็เป็นชาลเก้นะครับเปิดบ้านเอาชนะสตุตการ์ดไป2-1 คู่นี้ฟันธงเชียร์ชาลเก้นะครับ ไปต่อที่คู่ที่3นะครับก็เป็นฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับก็มีลงทำการแข่งขันกันอยู่1คู่นะครับก็เป็นทางฝั่งโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลองนะครับคู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 3:00 นนะครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน5นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางฝั่ง ชาลเก้นะครับเอาชนะได้หมดทั้ง5ครั้งนะครับที่เจอกันมา5ครั้งหลังสุดนี้ชาลเก้เก็บชัยชนะได้หมดครับ ส่วน5นัดหลังสุด ของทางฝั่งมาร์เซนะครับมีชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับนัดล่าสุดนี้ก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-3ครับ ผลงานโดยรวมก็ทำได้ดีนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนรองนะครับผลงาน5นัดหลังสุดก็มีชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับ ริวไป4-0ครับ ผลงานก็ ดีด้วยทั้งคู่นะครับผลงานโดยรวมถือว่าทำได้ดีด้วยทั้งคู่นะครับ แต่ ทรงบอลยังเป็นทางฝั่งมาร์เซนะครับ ยังดูที่จะ น่าเอาชนะ ลองได้นะครับเนื่องจากเกมเยือนของลองนั้นก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมนอกบ้าน มาเจอเกม ในบ้านที่แข็งแกร่งอย่างมาร์เซนะครับก็เป็นทีมที่ค่อนข้างแพ้ยากอยู่แล้วนะครับทรงบอลเกรดบอลยังดูเหนือกว่า แล้วสถิติ head to head ที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่ง มาร์เซมากกว่านะครับที่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับ สกอร์ที่คาดก็ 2-1 นะครับก็เป็นมาร์เซนะครับที่ เปิดบ้านเอาชนะลองไป2-1ครับคู่นี้ฟันธงเชียร์ มาร์เซครับ ไปต่อที่คู่ที่4นะครับก็เป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับก็มีอยู่1คู่นะครับ ก็เป็นเอบานะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคาดิสนะครับคู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3ครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน5นัดหลังสุดครับเป็นเอบานะครับชนะไป4ครั้งนะครับแล้วก็คาดิสชนะ1ครั้งนะครับและผลงาน5นัดหลังสุดของเอบานะครับ มีชนะ2เสมอ1แพ้2ครับนัดล่าสุดก็เอาชนะเซบีย่าไป0-1ครับ ผลงานโดยรวมก็ทำได้ดีนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนคาดิสผลงาน5นัดหลังสุดก็มีชนะ2เสมอ2แพ้1ครับนัดล่าสุดเสมอให้กับบียาร์เรอัลไป1-1ครับผลงานดีเช่นกันครับ คู่นี้ผลงานดีด้วยทั้งคู่นะครับฟอร์มช่วงหลังนี้ก็แจ่มด้วยทั้งคู่ โดยเฉพาะคาดิสทีมเยือนนะครับเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ดีนะครับเกมรุกก็ค่อนข้างจัดจ้านนะครับถึงแม้จะเป็นทีมน้องใหม่เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับแต่ฟอร์มดีนะครับส่วนเอบาก็เป็นทีมที่มี เกมในบ้านแข็งแกร่งครับเวลาเล่นในบ้านมักเก็บชัยชนะได้ครับแต่ดูแล้ว ทีเด็ดที่ขาดยังเป็นทางฝั่งคาดิสนะครับพวกเขาเล่น เกมเยือนได้ดีแล้วก็เกมรุกก็ค่อนข้างจะคมนะครับดูแล้วน่าจะบุกมาเอาชนะเอบาไปได้นะครับ สกอร์ที่คาดก็ 1-2 นะครับเป็นเอบานะครับที่เปิดบ้านแพ้ให้กับคาดิสเป็น1-2คู่นี้ฟันธงเชียร์ทีมเยือนนะครับคาดิส มาต่อที่คู่สุดท้ายนะครับก็เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็มีลงทำการแข่งขันกันอยู่1คู่นะครับก็เป็นคู่ระหว่างวูฟแฮมตันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3นะครับ ก็เวลาตี 3ครับตามเวลาบ้านเราคู่นี้ผลงานการพบกัน5นัดหลังสุดครับเป็นวูฟนะครับชนะไป2ครั้งคริสตัลพาเลซชนะ2ครั้งและเสมอกันไป1ครั้งครับส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของวูฟนะครับก็มีชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับนัดล่าสุดนี้ก็เสมอกับนิวคาสเซิลไป1-1ผลงานโดยรวมทำได้ดีนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับ คริสตัลพาเลซก็มีชนะ2เสมอ1แพ้2ครับนัดล่าสุดก็เอาชนะฟูแล่มไป2-1ครับ ผลงานดีเช่นกันครับคู่นี้ทรงบอลเกตบอลค่อนข้างสูสีคล้ายคลึงกันมากนะครับ แล้วก็ ทีเด็ดที่ขาดก็ ยังเป็นทางฝั่งวูฟนะครับเกมในบ้านพวกเขาค่อนข้างทำได้ดีนะครับเล่นได้อย่างเหนียวแน่นนะครับเวลาเล่นในบ้านก็แพ้ยากนะครับ ส่วนคริสตัลพาเลซก็เป็นทีมที่ เล่น ได้ดีนะครับ ถึงแม้ ฟอร์มช่วงหลังจะหนักไปทางเสมอสักหน่อยนะครับแต่เกมนี้มองว่าน่าจะสู้กับวูฟได้สูสีนะครับ โอกาสเสมอมีสูงนะครับคู่นี้ ดูแล้วน่าจะเสมอกันไปภายในเวลานะครับสกอร์ที่คาดก็ 1-1 นะครับก็เป็นวูฟนะครับที่เปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซไป1-1นะครับคู่นี้ฟันธงเชียร์ทางฝั่งคริสตัลพาเลซนะครับ สรุป 5 ทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับคาร์ดิฟคริสตัลพาเลซแล้วก็ชาลเก้และก็เรดดิ้งนะครับ 5 ทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งมาร์เซย์คาร์ดิฟคริสตัลพาเลซชาลเก้และก็เรดดิ้งนะครับ สรุป 1 ตัวเน้นๆนะครับทีเด็ด 100% สำหรับค่ำคืนนี้นะครับทีเด็ดที่มั่นใจมากที่สุด 100% นะครับ เป็นทางฝั่ง มาร์เซย์นะครับทีเด็ดที่มั่นใจมากที่สุดสำหรับค่ำคืนนี้เป็นทางฝั่งมาร์เซย์นะครับ ทีเด็ดที่มั่นใจ 100% นะครับเป็นมาร์เซย์นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ ใครที่เข้ารับชมใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็ ใครอยากได้ทีเด็ด VIP ระดับ 90% 100% นะครับทีเด็ดสเต็ป3ทีเด็ด Japan นะครับ ก็ add ไลน์มาได้นะครับค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาทนะครับเข้ามาทดลองใช้บริการกันได้นะครับ ไม่ถูกใจก็ ค่อย ออกจากไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ